สวัสดีครับวันนี้เรามีโปรโมชั่นชุดบล็อก กระแทกมารีวิวแนะนำลูกค้านะครับตัวนี้เป็นบล็อกกระแทกถอดล้อนะครับเป็นยี่ห้อของ BOSSTACK นะครับ Japan Technology 168 โวลต์นะครับวันนี้เราจัดโปรกันอยู่ที่ 1,599 บาทนะครับโปรโมชั่นนี้นะครับเราจะแถมแบตให้ 3 ก้อนนะครับให้ลูกค้าเอาไปใช้งานกันยาวๆเลยนะครับ ชุดนี้นะครับและอุปกรณ์พร้อมกล่องจัดเก็บให้อย่างดีนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,599 บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ฟรีค่าจัดส่งส่งถึงหน้าบ้านเก็บเงินปลายทางนะครับลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อก็แจ้งชื่อที่อยู่ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ มาดูอุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้อีกทีนึงนะครับลูกค้าจะได้ แบตเตอรี่นะครับ168 โวลต์เป็น 8 แอมป์นะครับทั้งหมด 3 ก้อนนะครับมีให้ 3 ก้อนตัวนี้ 1 ก้อนข้างหน้า 2 ก้อนนะครับให้ลูกค้าเอาไปใช้งานยาวๆเลยนะครับ มีอะแดปเตอร์ชาร์จให้ 1 ตัวนะครับอะแดปเตอร์ชาร์จก็วิธีชาร์จนะครับ เสียบเข้าตรงนี้นะครับ เวลาไฟหมดจะเป็นสีแดงถ้าไฟเต็มเป็นสีเขียวให้ลูกค้าถอดออกได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายสะพายนะครับ ลูกบล็อกให้ 1 ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวต่อสว่านให้ลูกค้า 1 ตัวพร้อมกับดอกจำปานะครับ มาดูตัวสินค้านะครับตัวสินค้าจะเป็นยี่ห้อ BOSSTACK นะครับ ตัวนี้เป็น brushless นะครับเป็นมอเตอร์ brushless เวลาใช้งานจะไม่มีกระแสไฟออกตรงนี้นะครับ ปรับซ้ายปรับขวาอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้คือปรับซ้ายปรับขวานะครับ ตัวนี้จะมี auto stop นะครับ auto stop กด1ครั้งนะครับกดแล้วจะหยุดนะครับ ตัวนี้จะมีรอบช้ารอบเร็ว นี่คือรอบช้า อันนี้คือรอบเร็วนะครับ แรงบิดนะครับอยู่ที่330นิวตันเมตรนะครับตัวนี้แรงบิดอยู่ที่330นิวตันเมตร นะครับสามารถถอดน็อตถอดล้อได้เลยครับความเร็วรอบอยู่ที่ 2,900 รอบต่อนาทีนะครับตัวนี้ เป็นตัวสีแดงสวยงามมากเลยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อก็แจ้งชื่อที่อยู่ใต้คลิปใต้โพสต์ของเราได้เลยนะครับขอบคุณครับ มาชมรีวิวการถอดน็อตนะครับของบล็อกรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้เราจะเป็นรถไถใหญ่เลยนะครับรถไถใหญ่นั่งขับน็อตจะเป็นเบอร์ 22 นะครับเราจะถอดให้ลูกค้าดูกับบล็อกรุ่นนี้นะครับ ถ้าจะถอดบล็อกใหญ่ๆอย่างนี้นะครับให้ลูกค้านะครับปรับไปที่รอบเร็วกันก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีรอบช้าและรอบเร็วนะครับให้เราปรับไปที่รอบเร็วนะครับตัวนี้คือรอบเร็ว นี่รอบช้าไม่ได้นะครับให้ปรับที่รอบเร็วนะครับ เดี๋ยวผมจะยิงน็อตให้ดูนะครับ2ตัวนี้นะครับ ดูนะครับ ออกง่ายๆเลยนะครับ ดูตัวนี้อีกตัวนะครับ ตัวนี้เป็นน็อตใหญ่เบอร์ 22นะครับเวลาลูกค้าใช้งานต้องกดนิดนึงนะครับกดให้แน่นนะครับแล้วก็หมุน ดู จะออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ถือว่าแรงสุดเลยนะครับ หมุนเข้านะครับหมุนออกได้สบายเลยนะครับ ถือว่าแรงสุดเลยนะครับ มาชมรีวิวการเจาะไม้กับสว่านรุ่นกับบล็อกแบตรุ่นนี้นะครับ หัวแปลงสว่านนี้ครับเราแถมให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ วิธีใช้งานก็ใส่เข้าไปให้ตรงล็อกนะครับ ใส่ให้ตรงล็อกเลยนะครับ ล็อกตัวนี้ให้แน่นนะครับพร้อมกับจำปาหมุนให้แน่นแล้วเจาะไม้ลูกค้าดูนะครับ ดูนะครับ ทะลุเลยนะครับ ดูนะครับทะลุเลย เอาอีกครั้งนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้ถือว่าแรงสุดๆเลยนะครับ